นะผมไม่ชอบอีกละ เอออันนี้เป็นสูตรกินเองทำเอง นั่นเองทุกคนนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมกันดู จะอร่อยแค่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการ เออเขาเรียกว่าอะไรทำการยำมะนาวเอ้ยไม่ใช่ยำมะม่วง เออทุกคนก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ของผมเนี่ยจะมีหลากหลายชนิดเลยอ่ะทุกคน อ่ะดูนี่นะจะมีทั้งอ่ะแนะนำอุปกรณ์ก่อน วันนี้เนี่ยผมจะมาทำยำมะนาวให้ทุกคนกินนี่ยำมะนาวอีกละ ยำมะม่วงอ่ะก็จะมี เอ่อน้ำปลา เอ่อ รสดีผงชูรส แล้วก็มาม่าไว้กินเล่นนั่นเองก็อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เนาะเราก็ไม่ได้จะมีอะไรมากมายดังนั้นวันนี้ที่จะมีมากมายเนี่ยก็คือมะม่วงอยู่ตรงนี้ อ่าจะให้ดูก่อนนะ มะม่วงเนี่ยผมหาซื้อได้แค่นี้จริงๆอ่ะ ไฟส่องใช่ไหมเออมันเป็นอย่างนั้นแหละ ซึ่งเออมะม่วงเนี่ยจะมีรสชาติแบบสุกแล้วก็อาจจะไม่สุกนิดนึงแต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะดีนิดนึงเนาะเพราะว่ามันก็จะมี อุปกรณ์เนี่ยก็คือจะมีมีดกับ อ่า ตัวอะไรขูดๆมันนะเออ มีดสองคม อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถทำทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเมนูเด็ดเมนูอร่อยได้ไหมในสูตรกินง่ายทำง่าย อี พี เท่าไหร่ละ อี พี อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ก็แล้วกันว่า อี พี ที่เท่าไหร่เดี๋ยวคนก็ค่อยมาดูเอา อ่ะ อันดับแรกทุกคนก็จะคิดว่าเออ มันทำยังไงวะแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยมันคือมันทำง่ายนะยำมะม่วงยำมะนาวใช่ไหม ในนี้มันเราลองแบบนี้ดิ ถ้าลองแบบนี้มันจะเป็นเส้นแบบแบบนี้ เออมันก็เลยแบบต้องต้องฝากก่อนโอเค งั้นทุกคน ผมจะต้องขอตัวไปทำอย่างนี้ก่อนนะ สับๆเนี่ยเออสับๆเนี่ย เพราะมีดมันคมมากซื้อมาสิบบาท <laughs> เออทุกคนต้องไปตามกัน เพราะว่ามีดมันคมแหงดูดิ มันสับทีนึงเป็นรอยเลย ไม่ได้ทิ้งลงแรงนะมีดมันคมจริงๆ ดังนั้นการที่จะทำแบบนี้อ่าต่อไปแล้วก็ตัวนี้ขูดเลยนะ อ่า ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมเพราะว่ามันสุกแบบ อันนี้อ่ะ ถ้าให้แนะนำนะ ปาดแบบอันนั้นมันดีกว่าไหม นึงโอ้โหมันเละมาก มันมันมันไม่เป็นตาแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอปาดแบบธรรมชาติของมันดีกว่า ว่ามันสุกแล้วไงเมื่อกี้เนี่ยคือมันไว้นานมากแต่แต่มาดิบๆเนี่ย คิดดีดีทุกคนไม่ได้ยำกินอ่ะเพิ่งมาคิดได้เออว่าซื้อบักม่วงมา โอ้ย จนแล้วมันสุกหมดเลยเนี่ยดูดิ คือแบบสุกแหง อ่ะ อุ้ย ทำยากนิดนึง อ่า อ่านี่ เขาบอกว่ามีสูตรอยู่นะ เพราะมีมันมีสูตรอยู่เมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ก็ไม่ได้ดูสูตรว่าสูตรมีอะไรบ้าง โทรศัพท์มาไปไหนอะ <laughs> หาโทรศัพท์ไม่เจอทุกคน แอปเอซ่าก็ หยุดเล่นได้แล้วมั้งเพราะว่า มัน อ่ะขอปาดอย่างนี้แล้วกันเลยเถอะนะทุกคน เพราะว่ามันสุกแรงมาก ดูดิ มันสุกเดี๋ยวค่อยมาปาดตัวดิบก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปปาดแบบนี้ก่อนทุกคนก็ไปทำตามกันได้นะซูมเอาก็ได้ อ่านี่ ปาดอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกคนได้ดูก็แล้วกินยังไงเพราะว่าถ้านั่ง แบบนี้อ่ะ ดูแล้วมันสุกแหงอ่ะทุกคนขอตัวไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไปปาดหน่วยสุกเดี๋ยวมันเหลือหน่วยดิบหนึ่งหน่วยทุกคนก็จะมาค่อยเอาล่ะทุกคน แล้วก็ได้กลับมาในช่วงที่สอง ของรายการนั่นเอง ซึ่งต่อไปนี่ผมก็ทำการเอ่อหั่นเรียบร้อยแต่มันเป็นตอนใหญ่มากเลยนะ ดูดิ ผมก็เลยจะต้องใช้มีดสับลงไปอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะขาดไหมนะเพราะว่าที่ผมปาดเนี่ยมันมีแต่หน่วยสุก เออนั่นน่ะสิ ก็เลยคิดว่าการที่เราจะทำมะม่วงให้ทำหน่วยดิบดีกว่า คือผมซื้อมาแล้วไงว่าจะทำรายการใช่ไหมแต่ทีนี้ก็เลยหลงไปเลยแล้วเพิ่งมาคิดได้ตอนมาสุกแล้วหน่วยดิบอยู่หน่วยเดียวเนี่ย เงือตัวเองจริงๆเลยนะ โอ้โหมาทำงานหลายวันไง อ่าเราทุกคนเดี๋ยวผมจะหั่นหน่วยดิบก็แล้วกัน อ่าเดี๋ยวผมจะเอาในตัวนี้มันออกก่อนแป๊บหนึ่ง มันติดมือมันมันอร่อยดี เอาต่อไปก็ผมจะยำหน่วยดิบเลย ดูเสียงมันนะ มันกระเด็นหมดแล้ว ผมไม่เคยกล้าสับอย่างนี้เลยนะตั้งแต่ทำมาเนี่ย โอ้โห ลงทุนแหงคลิปนี้ ลงทุนเหนื่อยตัวเอง โอเค ดูซิมันจะได้ไหม ไม่ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ เป็นเส้นแล้ว เพราะว่ามันกำลังเหิมตรงนี้ เกือบสุกเหมือนกันนะเนี่ย ดีแล้วมันเหิม ถ้าไม่เหิมนี่คงจะได้ยำหน่วยสุกหมดเนี่ย ไม่เมื่อกี้หน่วยสุกมันทำได้นะแต่มันแต่มัน อันนี้ไง เนี่ย เนี่ยดูดิ ตอนแผ่นใหญ่ก็สร้างมาเถอะ ไม่สนละงานนี้ยำยำแบบนี้ไปเลย รายการ คือผมเนี่ยไม่คือผมเนี่ยกินมาชอบกินมะม่วงนะมากที่สุด อืม ก็ส้มตำส้มตำก็ชอบอยู่แต่ไม่ค่อยอยากกินสักเท่าไหร่ มีรายการบักพริกด้วย <laughs> ลงอีกแล้ว เอาล่ะทุกคนก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการ เอ่อ อุตส่าห์เราทำขนาดนี้ได้เลยนะเป็นการปรุงนั่นเองอ่ะเราก็ใส่กระเทียมลงไปนั่นเองที่เราเตรียมไว้ อืมก็คือ มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ คุณแล้วคุณจะยำยังไงวะเนี่ย อะไรที่มันเป็นแบบพวกอย่างเงี้ย มัน เราก็หยิบออกไปได้เลย เพราะว่ามันเป็นเชื้ออันนี้ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ผมจะพยายาม อ่ะอันแรกใส่น้ำปลาไปก่อน ใส่ไปเยอะๆเลย ไม่ต้องกลัวมันจะหมดนะมันก็น่าจะหมดอยู่แล้วล่ะเพราะเราใช้ทุกวัน แน่นอน รสดีเนี่ยถ้าถ้าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะว่าเราใส่น้ำปลาไปแล้วอ่าเราก็ใส่นิดหน่อย เพื่อมันเข้มข้นเราก็ใส่ผงชูรสลงไป พวกถ้าน้ำปลารสดีหรือเกลือเนี่ยมันเค็มหมดหรอพวกเนี้ย อ่ะ เห็นแต่เขาโฆษณาใน TikTok ดีไอ้ผงชูรสเนี่ย อืม อะไรวะ อ่าต่อไปเราก็จะเป็นการ ใส่ ผงชูรสลงไป แล้วไปใส่เยอะนะ โอ้เบิ่งแต่ อ่ะ ต่อไปเราจะไปแกะเอาผงมันนั่นเอง เออเนี่ย อะไรก็มาม่าไงคุณแม่ เราแบบ โอ้มันคือแข็งใช่ มันบอกแข็งเลยมันอ่อนแล้ว ดูดิ เราก็ใส่ทีหลัง ย้ำบัดนี้โอ้โห ยำโควิด <laughs> ยำให้เข้าเนื้อนะทุกคน ปาดหลายอย่าง อือหือ อือหือ เป็นน้ำ เข้าบ่ อ่าเรายำได้ที่เสร็จแล้วเราก็ลองชิมดูนั่นเอง อืม ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อโอเคเดี๋ยวขอตัวไปล้างมือแล้วก็เตรียมอุปกรณ์กินก่อนนะไปเอาเราทุกคนก็จะเป็นการชิมนะ มันก็น่าจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะ ถ้าบอกว่าถ้าผมไปดูในสูตรมานะเขาก็จะมีหลากหลายสูตรให้ให้เราได้ดูนะไม่ใช่หน้าจอขาว มะม่วงหนึ่งลูกหอมแดงห้า น้ำปลา หอมแดงข้าวคั่วพริกป่นอะไรเยอะแยะมากมาย นะผมไม่ชอบอีกละ เอออันนี้เป็นสูตรกินเองทำเอง นั่นเองทุกคนอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมกันดู จะอร่อยแค่ไหนเนี่ย อันนี้คือผสมกันมาเรียบร้อยนะ มีมาม่าด้วย อืม อืมอร่อยอยู่ อืม สุดยอดเลยคุณแม่ ขาดเครื่องปรุงเลยนี่ ขาดเครื่องปรุงยังอร่อย อบกรอบอย่างดี อืม มันก็จะเริ่มเผ็ดนิดหน่อยเนาะ อืม อ่ะ ดูดู เอาล่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย มาเราเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันวันนี้บ๊ายบาย